เรื่องเล่า ลองของฉิ้งฉ่องใส่แก้วน้ำที่เซ่นไหว้ผี เมื่อราวๆปี สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบหลักสูตรชั้น ปวช มาหมาดๆจากฉะเชิงเทรา แล้วมาสมัครเข้าทำงานที่ทำงานเดียวกันกับพ่อ ที่นั่นทำให้ผมได้รู้จักกับเอ เอเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเฮฮาปาร์ตี้เพียงแค่สองเดือนหลังจากผมเริ่มทำงานเราก็สนิทสนมกัน ปกติเอจะนัดเพื่อนๆเพื่อไปกินดื่มช่วงวันหยุดอยู่บ่อยๆวันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่งในปฏิทิน เอก็จัดทริปพร้อมชักชวนเพื่อนไปหาดแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองกันอย่างไรก็ตามผมไม่เคยไปมาก่อนเลยถามดูว่ามีใครไปบ้าง แล้วจะไปกันทางไหนเอก็ขอกว่าตนจะขับรถปิกอัพไปโดยนอกจากตัวบีและแฟนสาวก็ยังมีเพื่อนผู้ชายสอง เพื่อนผู้หญิงอีกสามและหลานชายที่มาเยี่ยมจากต่างจังหวัดอีกหนึ่งโดยแผนคือไปวันเสาร์กลางคืนก็สังสรรค์กันกลับวันอาทิตย์เป็นอันจบพิธีซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้มีอะไรขัดข้องซ้ำยังชอบทะเลอยู่แล้ว ไม่พลาดโอกาสเป็นแน่แท้วันเสาร์หลังเลิกงานผมก็ขึ้นรถไปกับเอก่อนที่จะไปรับเพื่อนของเอในนั้นมีหลานวัยสิบสี่ปีของเอที่ชื่อซีรวมอยู่ด้วยนอกจากรถของเอที่ผมนั่งก็ยังมีรถคันอื่นของเพื่อนเอตามมาด้วย จากนั้นรถก็ออกมาตามเส้นทางจนเข้าสู่ระยองเอก็พาตัดลัดเข้าเส้นทางสายหนึ่ง เส้นทางที่ว่าดูเปลี่ยวพอสมควร สองข้างทางมีแต่ป่ามันสำปะหลังและสับปะรดกระทั่งผมกับเอนัดแนะกันว่าจะจอดพักปัสสาวะข้างทาง เลยส่งสัญญาณไปถึงรถคันหลังที่ตามกันมาให้จอด หลังรถจอดสนิทเอและผมเดินไปที่ต้นหูกวางต้นใหญ่มากทีเดียวอยู่ที่ริมทาง กะว่าโคนต้นจะเป็นจุดหมายปลายทางที่จะได้ปลดปล่อยให้สบายตัว แต่อนิจจา พอเข้าไปดูใกล้ๆก็ต้องสะดุ้งโหยง เพราะหลังต้นหูกวางที่ว่ามีกระทงทำจากใบตองวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบแต่ละกระทงจะมีอาหารคาวหวานผลไม้กับแก้วน้ำพลาสติกที่ว่างเปล่าอยู่ ไม่รู้ว่ามันว่างเปล่าตั้งแต่แรกหรือระเหยออกไปท่ามกลางวันที่ร้อนระอุ ห่างไปนิดเดียวมีศาลเพียงตาทำจากไม้หลังเล็กตั้งอยู่ เกือบไปแล้ว ผมหันมองหน้ากันกับเอเป็นในก่อนที่จะยกมือไหว้เป็นเชิงขอขมาลาโทษ จากนั้นจึงเดินหลบไกลเข้าไปในป่าข้างทางอีกหน่อย เพื่อหาทำเลที่จะชิงช่องกัน หลังเสร็จกิจธุระก็ต่างคนต่างเดินออกมาเพื่อจะกลับไปยังรถที่จอดทิ้งไว้ข้างถนน ผ่านศาลที่ว่ามาอีกครั้งก็ยกมือไหว้อีก อย่างไรก็ตามขณะที่กำลังจะขึ้นรถกัน ก็เจอกับสีหลานของเอพรวดพราดออกมาแล้วบอกกับเอว่า ผมเพิ่งจะรู้สึกปวดขั้นมาพอดีขอเวลาแป๊บเดียวพี่รอผมกันก่อนนะหลังว่าจบก็เดินดุ่มๆไปทางเดียวกับที่พวกเรามา ก่อนจะอ้อมไปยังหลังต้นหูกวางต้นใหญ่หายลับตาไป ตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี เรียกว่าอากาศเริ่มไม่ร้อนจากแดดเปรี้ยงๆเหมือนตลอดทางที่มา อีกทั้งใกล้ชายทะเลก็ดูเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยดี ผมเลยบอกเอว่าเดี๋ยวขอนั่งที่กระบะหลังเลยดีกว่า ส่วนเจ้าซีที่กลับมาพอดีก็สำทับขึ้นมาว่าจะนั่งด้วยกันกับผม แต่ที่แปลกประหลาดก็คือ หลังจากทุกคนประจำที่เรียบร้อยแล้ว รถกำลังจะออกตัวพอดีจู่ๆผมก็รู้สึกได้ว่ามีจังหวะหนึ่งที่รถยั่วก่อนจะคืนตัวเด้งขึ้นมา ถ้าถามผมผมก็คงบอกได้ว่ามันเหมือนกับเวลาที่มีใครอีกคนปีนขึ้นมานั่งด้วยกันนั่นแหละเพียงแต่จนถึงตอนนั้นก็มีแค่ผมกับเจ้าซีสองคนอยู่ท้ายปิกอัพเท่านั้น ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว สงสัยว่าทริปนี้คงจะมีเรื่องจับจับเข้าให้แล้ว พอราวทุ่มกว่าๆพวกเราก็มาถึงหาดแหลมแม่พิมพ์จุดหมายที่ตั้งใจกันไว้รถสองสามคันถูกจอดต่อๆกันก่อนที่จะพากันเปิดท้ายรถเอาเสื่อมาปูที่ริมหาด ส่วนผมนั้นก็ลงมือสวมบทบาทเป็นเชฟจำเป็น เผากุ้งเผาปูที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ส่วนเอกับเพื่อนผู้ชายก็เริ่มร้องรำทำเพลงกันอย่างครื้นเครงเคล้าไปกับเสียงคลื่นสถาด ต้องยอมรับว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก คิดไม่ผิดเลยที่ตามมาด้วย ถ้าหากว่าไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นเสียก่อน ขณะที่ผมกำลังยืนย่างปูและกุ้งเผาอยู่นั้น ตาก็เหลือบไปเห็นเงาใครบางคนเดินระส่ำระสายไปมา ห่างออกไปไม่ไกลนักใต้ต้นสนต้นหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงเจ้าซีร้องขึ้นมาว่าปวดชิงช่องอีกแล้ว เดี๋ยวขอปล่อยใต้ต้นสนนั่นก่อนนะ แล้วก็เดินดุ่มๆไปตรงนั้นราวกับถูกลากไปด้วยเชือกที่มองไม่เห็น เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของผมโดยตลอด เจ้าซียืนเก้เก้กังกังอยู่ใต้ต้นสนที่มีเงาประหลาดนั่น จนผมนึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก่อนที่มันจะล้มฟุบลงไปต่อหน้าต่อตา ผมทะยานวิ่งตรงไปที่ใต้ต้นสนทันที แต่ยังไม่ทันจะถึง จู่ๆมันก็ลุกขึ้นแล้วเดินสวนกลับมาทันที แต่จังหวะที่สวนกันกับผมผมก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติของเจ้าต้องขึ้นทันที แม้ว่าใบหน้าเจ้าต้องจะหันตรงไปทางกลุ่มที่กำลังนั่งสังสรรค์กัน แต่สายตากลับเหล่มาทางผมจนแทบเหลือก ในตาดูแข็งกร้าวราวอยู่ในที ผมเลยถามออกไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นล้มลงไปแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมา แล้วเรื่องชวนสะพรึงก็เริ่มต้นขึ้น พอเจ้าซีเดินไปถึงจุดที่เอและเพื่อนปูเสื่อนั่งดื่มกันอยู่ ก็ตรงไปที่เตาปิ้งย่างก่อนที่จะคว้ามือไปหยิบกุ้งดิบๆที่เพิ่งจะเอาลงเตาหมาดๆแล้วใช้มือบิดกุ้งออกเป็นสองท่อน ก่อนจะลงมือเคี้ยวตุ้ยๆอย่างมุมมามต่อหน้าต่อตาคนอื่นๆที่ได้แต่งงๆกันผมเลยทักถามออกไปว่าเฮ้ยซีกินแบบนั้นได้ยังไง มันยังไม่สุกเลยนะ แต่คำตอบของเจ้าซีทำให้ดวงตาของคนอื่นที่จับจ้องอยู่ต้องเบิกโพลงอย่างไม่รู้ตัว ไม่ แบบนี้แหละอร่อยดีหิว โกหิวแหววกูจะกินมันดิบๆให้หมดเลยเย เอผู้เป็นอาเห็นเช่นนั้นจึงเข้ามาตักเตือนซีว่ากินแบบนั้นไม่ได้ถ้าไม่สุกมันจะเป็นพยาธิรอให้พี่เขาย่างให้สุกก่อนค่อยกินสิ แต่ซีนอกจากจะไม่ฟังยังมีปฏิกิริยาตอบโต้ ไม่ กูจะกิน เอถึงกับเดือดขึ้นมาชั่ววูบคว้าคอเสื้อของหลานตัวเองขึ้นมา ผมเห็นทีว่าไม่ได้การเลยจะเข้าไปแยกทั้งคู่ออก พอดีกันกับมือของซีปัดมือเอออกมาโดนผมจนล้มลงไปคลุกฝุ่นกับพื้นทันที ตอนนั้นสาวๆในทริปเริ่มอกสั่นขวัญกันแล้ว สถานการณ์เริ่มจะแย่ลงทุกทีขณะนั้นดูนาฬิกาข้อมือก็บอกเวลาประมาณห้าทุ่มเห็นจะได้สักพักจึงสังเกตเห็นว่ามีคู่พ่อลูกที่ดูเหมือนจะเป็นชาวประมงหรือคนท้องถิ่น ยืนมองมาทางพวกเราอย่างเก้เก้กังกังคล้ายกับมีเรื่องอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่แน่ใจส่วนลูกสาวที่ดูแล้วน่าจะอายุราว สามถึงสี่ ขวบก็หลบตัวอยู่ด้านหลังคนเป็นพ่อราวกับกลัวสุนัขจรจัด แฟนของเอชื่ออาเลยเดินเข้าไปหาสองพ่อลูกคุยกันอยู่สักแป๊บอาก็หน้าถอดสีไปเลยกระทั่งเดินกลับมาเล่าให้ฟังว่าน้องผู้หญิงคนลูกสาวนั้นเห็นผู้ชายนิรนามสิงสู่อยู่ในร่างของซี ในขณะที่ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนคอ และมีอีกสองนางกำชังกอดเอวซีเอาไว้แน่น แม้ว่าจากสายตาของคนอื่นจะมองไม่เห็นสิ่งผิดปกติที่ว่านั่น ชาวบ้านคนพ่อนั้นยังบอกอีกว่า ผมเห็นพวกคุณมานั่งกันอยู่นานแล้ว แต่กลับมีคนยืนอยู่บนหลังคารถ สี่ถึงห้า คนจ้องมองมาที่พวกคุณนั่งกันอยู่ พอน้องชายคนนั้นเดินไปทางต้นสนเงาคนบนหลังคารถก็กระโจนพรวดพราดลงมาแล้วมุ่งหน้าตามเขาไปเลย ที่นี้ผมเริ่มเชื่อแล้วว่ามีบางอย่างตามติดพวกเรามาจากที่ไหนสักแห่ง ผมหันกลับไปมองคราวนี้ก็เจอเต็มๆผู้ชายตาลึกกลวงโบซึ่งมีผู้หญิงขี่คอก้มหน้าก้มตา มองลงมายังผมผมเผ้ากระเซาะกระเซิงในตาแดงก่ำกอดเอวพร้อมทั้งชี้นิ้วมาทางผมเป็นในเชิงว่า อย่าเข้ามายุ่มย่ามไม่เข้าท่า หรือ ไม่ใช่เรื่องของเอง ทำนองนั้นก่อนที่ผมจะเดินไปกระซิบคุยกันกับเอว่าเราได้ข้อสรุปตรงกันว่าเจ้าซีน่าจะไปทำอะไรผิดธรรมเนียม หรือลบหลู่เข้าโดยไม่รู้ตัวสักอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้เลย ไม่อย่างนั้นคงตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงถูกสัมภเวสีติดตามมาเยอะมาก เราเลยสอบถามชาวบ้านคนพ่อว่าแถวนี้พอจะมีวัดใกล้ๆไหมครับ คำตอบจากปากของชาวบ้านคือมีนะ แต่มันไม่ใกล้หรอก และป่านนี้พระสงฆ์องค์เจ้าคงเข้าจำวัดกันหมดแล้วด้วย อย่างไรก็ตามแต่หากถัดจากเนินหินข้างหน้าตรงนั้น จะพบว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ตรงชายหาดนะ ตอนนี้ท่านคงไปเดินจงกรมอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้ ยังไงลุงว่าก็พาน้องเขาไปพบท่านดูก่อนเถอะ เผื่อจะพอแก้ไขผ่อนหนักเป็นเบาอะไรได้ แต่ทันทีที่ชาวบ้านพูดถึงเรื่องพระเรื่องเจ้าขึ้นมา เจ้าซีก็มีอาการขัดขืนแล้วแพร่งออกมาว่า มันลบหลู่มันไม่ให้เกียรติกู เดี๋ยวกูจะเอามันไปอยู่ด้วยเยย สิ้นเสียงจากปากซีก็ออกวิ่งไปทางทะเลแต่เอผู้เป็นอากระโดดเข้าไปเหนี่ยวรั้งเอวไว้ได้ทัน สิ่งที่ไม่น่าเชื่อสายตาคือคนตัวเล็กๆอายุสิบสี่ จะมีแรงมากถึงขนาดฉุดกระชากลากตัวเอที่รั้งไว้จนจวนเจียนจะตกลงไปในทะเลอยู่รอมร่อ ผมเห็นเข้าเลยพาเพื่อนผู้ชายอีกสองคนลงไปช่วยดึงเจ้าซีขึ้นมาท่ามกลางเสียงหวีดร้องดังลั่นของผู้หญิงในกลุ่ม บางสิ่งบางอย่างที่กำลังสิงสู่อาศัยร่างของต้องมันขัดขืน พยายามสะบัดสลัดจนผู้ชายสี่คนพากันล้มกลิ้งกระเด็นระเนระนาดไปหมด ในภาวะคับขันอยู่นั่นเองเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้น ส่วนตัวผมนั้นรู้จักดีว่านี่เป็นบทสวดที่เรียกว่าว่าไตรสรณคม แล้วจู่ๆร่างของเจ้าต้องที่เมื่อสักครู่ยังดิ้นขัดขืนทุรนทุราย บัดนี้เรากลับถูกหยุดตรึงไว้ด้วยบทสวดที่ว่า ก่อนที่จะมีเสียงร้องโอดครวญของหญิงและชายผสมปนเปจนฟังไม่ได้ศัพท์ดังออกมาจากปากเจ้าซีกระทั่งมีหลวงพ่อรูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและเดินมาทางที่พวกเราอยู่รอดแล้ว สวรรค์มาโปรดชัดๆพวกเราต่างวิ่งเข้าไปกราบไหว้พลางกล่าวขอบคุณท่านกันเสียยกใหญ่ เรียกว่าทานมาได้จังหวะพอดีก่อนที่ท่านจะสอบถามวิญญาณสัมภเวสีเหล่านั้นว่าเรื่องมันเป็นมายังไง ทำไมถึงได้มาแฝงอยู่ในร่างหนุ่มคนนี้ ก็มีเสียงชายแก่พูดดังขึ้นมาว่า พวกกระผมคือดวงวิญญาณตายโหงเคยประสบอุบัติเหตุคาที่ตรงจุดเดียวกันกับที่มันจอดรถถ่ายเบากันตรงนั้นนั่นเอง ไอ้หนุ่มคนนี้มันกระทำการลบหลู่ดูหมิ่นพวกกระผม ทุกคนเป็นพยานได้ว่าได้ยินและรับฟังในเนื้อหาเดียวกัน ผมเลยถามออกไปว่าแล้วเจ้าซีมันไปทำอะไรให้พวกท่านหรือ สัมภเวสีในร่างเจ้าซีหันมาก่อนจะชี้นิ้วมาทางผมกับเอแล้วพูดว่าก็มันไปเยี่ยวใส่แก้วเปล่าในกระทงที่ใส่ของเซ่นไหว้น่ะสิ ไม่พอ มันยังเอาไปเทใส่ลงแก้วในตรงศาลเพียงตาอีก แล้วรู้ไหม ไอ้หมอนี่มันพูดว่าอะไร ผมส่ายหน้า รับฟังโดยไม่ได้ตอบอะไร มันบอกว่า กินขนมสาลี่แล้วไม่มีน้ำได้ไง มันจะติดคอนะรู้ไหมมานี่ เดี๋ยวกูเอาน้ำให้กินจะได้ไม่คอแห้งไง ผมกับเอได้แต่มองหน้าเลิ่กลั่กกัน เจ้าซีมันเล่นแรงถึงขนาดนั้นเชียวหรือเนี่ย หลวงพ่อท่านเลยพยายามจะเคลียร์ให้ ว่าแล้วจะให้ทำอย่างไร ให้ซื้อของไปเซ่นใหม่ได้ไหม สัมภเวสีในร่างเจ้าซีก็บอกว่า ไม่เอาแล้ว เขาจะเอาบุญใหญ่อย่างเดียวเท่านั้น พระท่านก็ถามว่า บวชเณรหรือ ร่างเจ้าซีพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายทันที โดยมีเงื่อนไขเล็กน้อยว่า พวกตนจะให้โอกาสหลังจากนี้ไปสิบห้าวัน โดยที่พรุ่งนี้ต้องเริ่มเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย จนกว่าจะไปบวชเณรให้หนึ่งเดือน ไม่เช่นนั้นนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัย และจะเอาเจ้าซีไปอยู่ด้วย พอได้พูดบอกความต้องการครบหมดร่างเจ้าซีก็หงายหลังล้มตึงลงไปในทะเลราวกับร่างไร้วิญญาณเอผู้เป็นอารีบวิ่งลงไปอุ้มขึ้นมานอน อย่างไรก็ตามกว่าที่ต้องจะรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาก็ปาเข้าไปตอนตีห้าแล้ว ก็ปรึกษาหารือและคาดคั้นเอาความจริงร่วมกัน ได้ความว่าตัวเจ้าซีเองไปทำเรื่องแบบนั้นมาจริงๆเลยโดนอบรมสั่งสอนเสียยกใหญ่พอเช้าวันอาทิตย์ขากลับไปตรงนั้น เราก็ไม่ลืมที่จะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมาลาโทษเขา นอกจากนี้ก็มีของเซ่นไหว้ติดไม้ติดมือไปฝากอย่างไก่ย่างปลาทูขนมไปด้วย แม้ว่าเขาไม่ได้ร้องขอในสัญญาก็ตาม พอกลับไปถึงบ้านเจ้าต้องก็โดนสวดอีกชุดใหญ่ ก่อนที่จำใจไปบวชเณรให้เขาตามที่หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านบิณฑบาตชีวิตจากเหล่าวิญญาณสัมภเวสีช่วยไว้ให้หนึ่งเดือนจริงๆอย่างไรก็ตามเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดีครับ เรื่องนี้บอกได้คำเดียวว่า อะไรที่เราไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เลยครับ